ข้อยบ่รู้นะกับเด็กคนนี้มันมีอะไรที่มากไปกว่าคำว่ามนุษย์อ่ะ มื้อนี้มีสองเคสที่ยังบ่ทันได้เปิดเผยกับผู้ใด
สิเปิดเผยอยู่นี่แม่นบ่นี่
สิเปิดเผยเดี๋ยวนี้
ดีใจเด้
มีผู้ชายนิรนามโทรมา
พูดเกินจริงหรือเปล่าพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ สวัสดีไปยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านครับ ที่เข้ามาติดตามเบิ่ง เข้ามาติดตามชม ในคลิปของคนมักหมอลำนะครับ ขออนุญาตนะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มาเข้าประเด็นของเฮาครับ สิ่งที่ผมได้นำเสนอแต่ต้นนะครับ ว่ามันเกินไปหรือเปล่า เกินจริงหรือเปล่า อันนี้ผมบ่ขอก้าวล่วงนะครับ แล้วแต่ความเชื่อและศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ โดยปกติคาแรคเตอร์ของพ่อคำม่วนหรือคำมอดนี่ครับผม เพิ่นบ่ค่อยได้ไปสุงสิงอิหยังกับผู้ใด แม่นบ่พี่น้อง ตั้งแต่เข้ามาเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพิ่นวางโตในระดับหนึ่ง แม่นบ่พี่น้อง บ่ได้ไปสุงสิงกับผู้ใด อยู่แต่ในรถของเจ้าของนะครับ มีแต่คนอื่นมาหาเพิ่น เพราะฉะนั้นแล้ว สิบังคับให้เพิ่นไปเชื่อในสิ่งที่เพิ่นบ่เชื่อ มันยากพี่น้องนะครับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้ใดที่บ่เชื่อเขาก็สิว่ามันเกินจริง แต่สำหรับคนที่เชื่อและศรัทธา มันเกิดขึ้นกับตัวของเจ้าของเองนะครับ เขาถึงได้เชื่อและศรัทธานะครับ ผมถึงได้ย้ำอยู่ตลอดนะครับ พูดอยู่เสมอว่า ถ้าเจ้าเชื่อและศรัทธาในตัวอีหล่า หรือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคารพบูชา ปาฏิหาริย์มันก็บังเกิดเช่นเดียวกันครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ โดยส่วนตัวของพ่อคำม่วนเพิ่นก็เชื่อนะครับ โดยส่วนตัวผมแอดมินผมก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะครับ ผมบ่ปฏิเสธนะครับ ผมบ่ปฏิเสธ เพราะหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่ผ่านมาที่เฮาเห็นนะครับ รวมถึงพ่อกานต์ชัยนะครับ ที่เพิ่นคลุกคลีกับอุ๋งอิ๋งตลอดนะครับ จนมาฮอดมื้อนี้เพิ่นก็ยังขนคิงลุกอยู่พี่น้องนะครับ ผมเชื่อว่า FC อุ๋งอิ๋งนะครับ ทั่วโลกนะครับ เขาเข้าใจนะครับ ในสิ่งที่พ่อคำม่วนเพิ่นได้พูดถึง เนาะพี่น้องเนาะ ปาฏิหาริย์เกิดกับเพิ่นจังใดแน่นั่นหรือ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันนะครับ ไปฟังจากปากเพิ่นนะครับ ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับเพิ่น มันเป็นไปได้หรือ ไผก็บ่ฮู้โอนเงินมาให้หลักหมื่น นะครับ ไผก็บ่ฮู้สิยกรถให้คันหนึ่ง ซึ่งเพิ่นเป็นผู้เปิดเผยเองกับปากเพิ่นนะครับเทื่อแรกนะครับบ่เคยเปิดเผยเรื่องราวเรื่องนี้กับผู้ใดมาก่อนนะครับ ช่องแรกที่เพิ่นได้เปิดเผยคือช่องพอกานต์ชัย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขออนุญาตทั้งนั้นพอกานต์ชัยนะครับได้นำคลิปวิดีโอของเพิ่นมาบางส่วนเพื่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้ไผเชื่อในเรื่องนี้เนาะรวมถึงผมก็บ่สามารถที่จะไปบังคับ ให้เจ้าให้คนอีกหลายๆคน ที่เขาบ่เชื่อมาเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะพี่น้อง เอาผมบ่เว้าหยังหลายไปกว่านี้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ว่าเพิ่นว่าจังใดแน่นะครับ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็แชร์ออกไป และขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ไปพี่น้องครับ
เอาหมู่บ้านคือว่าเอาเห็นรูปตั้งแหมเขาแนมมาแต่ไกลขนลุกวาบวาบ
รูปอีหล่า
เออ
ก็อยู่ในนี่ บ่ทันได้ให้อีหล่าเซ็นให้อยู่
ของข้อยก็มีแผ่นหนึ่งเขาเอามาให้คนละแผ่นคนละแผ่น
แม่น เพิ่นเอามาให้
ขลังเด้อสิบอกให้
ขลังนั่นแหล้ว ยอมรับอีหลีเดะ
ว้ายข้อย เว้าเทื่อใดข้อยขนลุกวาบวาบเลยเว้านำนาง
แม่น
ไสเจ้าได้รู้อันใด เจ้าได้สีใดเพิ่นได้สีชมพูเด้
เพราะว่า ข้อยบ่รู้นะครับเด็กคนนี้มัน มีอะไรที่มากไปกว่าคำว่ามนุษย์อะ
มันไม่ธรรมดาเนาะเว้าง่ายๆไม่ธรรมดา
แต่ว่า คือบ่ได้อวยกัน
บ่ได้อวยเด้
บ่ได้อวยบ่ได้นั่นอันนี้มันความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ใครก็สามารถที่จะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มันแล้วแต่เราไม่สามารถไปชักจูงเขาได้หรอก
แต่ว่าเท่าที่สัมผัสเอ้า พุ่นน่ะ
เท่าที่สัมผัสมา
อ่ะเท่าที่สัมผัสมาจากใจเลยพี่หมอด
จากใจอีหลี
กับอีน้อยๆนี่ล่ะเอ้านี่
จากที่ได้ยินเขาพูดมากับ
อีน้อยๆนี่
เราได้สัมผัสและอยู่ใกล้
เอาเว้าง่ายๆเนาะแรกๆก็ฟังก็ทั่วไปแม่นบ่
แรกๆก็ฟังก็ปกติทั่วไปใช่
เราได้ยังไม่ได้สัมผัสพอมาสัมผัส
พอเรามาสัมผัสประกอบกับได้ยินจากเขาพูดเขาเว้าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าขายที่บ่ได้เอิ้นหาน้องอุ๋งอิ๋งให้ขายได้ขายหยัง
โน่นนี่นั่น เออ
แม้กระทั่งเอาเว้าง่ายๆว่าจับเลขจับเบอร์
เออ
เอ้าเราจับเป็นหยังมันคือบ่ใกล้บ่เคียงหยัง
แม่น บัดนาง
เพิ่นจับคือคิ้วแท้ซั้นเดะ
จับ นางไปชี้ป้ายรถ ป้ายนั้นป้ายนี้ อ้อ
อา
เจ้างึดบ่
ก็นั่นล่ะ
เออ ขายที่บ่ได้มา5-6 ปี สาธุเด้อลูกให้แม่ขายที่ขายได้
ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จัก
อืม บาดนี้เข้าตัวเจ้าของนี่เป็นจั่งใดแหน่เอ้า
อา เข้าตัวเจ้าของก็มีความรู้สึกว่าเด้บัดนี้
แบบ ว่า นาง มันบ่ได้แนวหนึ่งมันก็ได้แนวหนึ่งหั้นนะ
ใช่ๆๆ
จากที่เจ้า FC ช่วยดันช่วยนี่แหน่ อันนี้นะ
อ้าวว่ามื้อนี้เอ้ามื้อนี้มีสองเคส
อ่า
พี่ยังบ่ทันได้เปิดเผยกับผู้ใด
สิเปิดเผยอยู่นี่แม่นบ่นี่
สิเปิดเผยเดี๋ยวนี้
โอ้ย ดีใจเดะ
มีผู้ชายนิรนามโทรมาพี่ขับรถอยู่หว่างบ่ายๆนี่ล่ะ
อา
ถามชื่อเลาก็บ่บอกเลาบ่บอกว่าบ่ไม่ต้องรู้ชื่อหรอกผมอยากให้คำมอด
อย่างงี้แสดงว่าของจริงนะ เขาไม่บอกชื่อนี่
อา
อา
ผมขอหมายเลขบัญชีผมจะโอนเงินให้คุณคำมอดผมจะโอนให้ทางไหนก็เลยบอกว่าบัญชีส่วนตัวครับ
แรกๆ แรกๆเชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่แม่นบ่
เราก็บ่ค่อยนั่นปานใดก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นว่าสะดวกไหมหรือต้องจอดรถ
อืม อืม
จั่งซี้หรือจะจำได้ไหมว่าซั้นถ้าจำได้ก็บอกเดี๋ยวนี้เลยปึ๊บๆๆก็บอกไป
อืม เออ ปึ๊บ
เพิ่นก็วางสายไป
ปึ๊บ
วางสายคือหมายถึงทำรายการ
อา วางสาย โอเค ได้รับ ได้หมายเลขบัญชีไปปุ๊บ
พอจัก 2 จัก3นาทีเพิ่นก็โทรกลับมาผมโอนให้แล้วนะ
อืม
โอ้เฮียชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ไม่ต้องบอกแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรคือให้ซื่อๆ
อา ในใจคิดว่าบ่500ก็1,000
แม่น
คิดบ่
แม่น
เออ
ก็เลยว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นผมโอนมาให้แล้วนะ10,000พะนะ
ป๊าด
อ้ายไปเช็กเบิ่งบัญชีเอ้าแม่นอีหลีอะ
อีหลีน่ะบ่
ก็พยายามจะถามว่าเฮียชื่ออะไรครับแกบอกว่าไม่ต้อง
ไม่บอก ป๊า ด
ผมไม่นั่นหรอกแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ตกใจบ่
อ้าวตกใจ
อืม
แล้วเมื่อเช้าพี่จอดนอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท
เคสที่ 2 อันนี้
เคสที่2ตอนเช้าอันนี้เคสแรกแหละไอ้ที่เว้าอยู่นี่คือเคสแรกแหละไอ้นอนปั๊มน้ำมันนี่
อา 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 ๆ เคสแรก
ปตท.อั่นสุวรรณภูมิ
อา โทรมาตื๊ด
บ่ได้โทรเลาอยู่หั้นเลย
ทักแชต อยู่หั้นเลย
เออพี่ตื่นขึ้นมาคือเลาแวะกินข้าวมันสิมีร้านข้าวอยู่ในปั๊มแม่นบ่
อืม
เลาแวะกินข้าวเลาจอดรถหักข้ามพี่ไปแต่พี่รู้เพิ่นรู้แล้วล่ะว่ารถคันนี้คือรถพี่แต่เพิ่นบ่กวน
อืม เพิ่นก็สิติดตามเนาะ
เออจนกระทั่งพี่ตื่นเอง
อืม ถ้าเป็นผู้ลางคนเขาขอนะ พี่มอดพี่มอดเนาะ
อา
เออ
ก็มีเคาะขึ้นมาถ่ายรูปหลับแล้วน่ะ
พอตื่นขึ้นปึ๊บ
แต่ว่าเฮียนี่แกชื่อเฮียนิพัฒน์
ออกชื่อได้อันนี้ เฮียนิพัฒน์เนาะ
เออแกแม่นแกบอกว่าเฮียนิพัฒน์ชื่อพัฒน์แต่ว่าบ้านแกอยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
เออ อืม
เมื่อคืนนี่ว่าจะไปเบิ่งอยู่เลยบ่ได้ไปว่าซั้น
เออ
เลาก็เลยย่างมาถามเลาก็ชี้ใส่รถเลารถใหม่ใหม่เนาะ
อืม
อยากได้บ่สี่ประตูนั่นว่าซั้นเราก็เลยแนมไป โอ้ย อั่นผมบ่มีปัญญาส่งดอกเฮียก็เลยว่าจั่งซี้
อา
ก็เลยแล้วไปบัดนี้เลาก็เลยย่างมาเราก็เช็กรถอยู่
อา
เลาก็ย่างมาคุยนำ ก็ยกมือไหว้เลาล่ะหวัดดีครับเนาะ เราก็ถามคือจั่งว่านี่ล่ะ บัดนี้เลาก็เลยว่ามีรถอยู่คันหนึ่งอยู่บ้านสี่ประตูยกสูงแต่มันเป็นรถเก่าอีซูซุ
อืม โอ้
อยากได้บ่ คันอยากได้ก็ไปเอามาขี่ผมบ่เอาเงินนำดอกพะนะ
ป๊า
อยู่วังหิน
เออ เออ ขนลุกอะ
เอาเรื่องจริงนะเบอร์โทรก็จดไว้แล้วนะ
ป๊าด อันนี้รางวัลใหญ่เลย
ถ้าว่า รถเก่าเลารถเก่าคนรวยบัดนี้ถ้า
โอ้ รถเก่าก็บ่ธรรมดาแล้ว
เพิ่ นเฮ็ดโรงเลื่อยแหมเพิ่นว่าเลามีโรง
แสดงว่าเลาจอดไว้ซื่อซื่อ
เลื่อยใช่ น่าจะประมาณนั้นแหละอีซูซุ